Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.
ไทยเบฟและบุญรอดกับการสร้างอาณาจักรธุรกิจอาหาร สวัสดีครับ Brand Inside Podcast ตอนการข่าวการตลาดตามสั่งนี่ Marketing on Demand กับผมนะครับเมธ Brand Inside แล้วก็
ค่ะ สวัสดีค่ะแจ๊ด Brand Inside นะคะ
ครับผมนี่เรามาคุยกันวันนี้จะเป็นเรื่องของเอ่อบอกไปแล้วไทยเบฟกับบุญรอดนี่เขาจะมาคุยกันว่าเขาไม่ได้ทำแค่เบียร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาสู้กันในเรื่องของเบียร์เป็นหลัก
อืม
โซดาน้ำดื่มอ่ะ
อืม
แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง
ธุรกิจอาหารนะคะของไทยเบฟกับบุญรอดค่ะ
อืมพี่แจ๊ดเริ่มเลยครับ
ค่ะ เริ่มเลยเริ่มเลยนะคะว่าการก้าวของเอ่อการก้าวของธุรกิจของไทยเบเวอเรจเนี่ย จุดเริ่มต้นของธุรกิจอาหารน่ะเขาเริ่มมาจากการเข้าไปซื้อหุ้นในโออิชิกรุ๊ปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
โอ้สี่เก้านี่ปีที่รัฐประหารพอดีเนาะปีต้องโอ้โหตอนนี้มันก็สิบกว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนนั้นโออิชิกรุ๊ปก็คือของคุณ
ของคุณตันภาสกรนทีค่ะ
ที่ปัจจุบันนี้กลายเป็นอิชิตันเป็นอะไรก็ว่าไปอ๋อตอนนั้นเขาเป็นแล้วตอนนั้นคือเสียเจริญแล้วกัน
ใช่ใช่ อือฮึ
ไทยเบฟเข้าไปซื้อกิจการ
พอเข้าไปซื้อกิจการปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้ไทยเบฟเนี่ยคือมีร้านอาหารในในเครือของโออิชิกรุ๊ปอะทั้งหมดอะคือแปดสิบสาขาแล้วก็ได้ชาเขียวของโออิชิมาด้วย
อืม
อือหือ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าไปสู่ในธุรกิจอาหาร
ค่ะ
ของไทยเบฟ
อือหือ
ตอนนั้นนี่ถ้าเกิดเราย้อนไปนี่ทำไมเขาถึงเข้าไปซื้อกิจการนี้ครับ
ก็เขามองเห็นว่าธุรกิจอาหารเนี่ยเป็นแบบคือเป็นธุรกิจที่มีศักยภาพที่จะเข้าไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตสูงเพราะว่ายังไงคือคนก็คือต้องกินอาหารอยู่แล้วเป็นปัจจัยสี่
อืม ยังไงก็ต้องกินเนาะเห็นผมจำได้ว่ามันมีคำพูดของใครสักคนที่บอกว่าธุรกิจอาหารเป็นธุรกิจที่อาจจะ
ใช่ค่ะ
disrupt ได้ยากหรือจะบางคนอาจจะบอกว่า disrupt ไม่ได้เพราะยังไงคนก็ต้องกิน
อือหือ
อืม
ก็เป็นคำพูดของคุณปิติภิรมย์ภักดีล่ะค่ะ
แห่งบุญรอดเนี่ยแหละ
แห่งบุญรอด
อืมครับ
ค่ะทีนี้เรามาพูดถึงบุญรอดกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเอ่อเส้นทางของธุรกิจอาหารของบุญรอดเนี่ยคือเริ่มขึ้นเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อ่าดีเลยกับก่อนประมาณสักสามสี่ปี
ใช่ค่ะก็คือบุญรอดเนี่ยเข้าไปซื้อกิจการของบริษัท Hesco Solution จำกัดแล้วก็ Hesco Food Industry Industry นะคะก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับคือพวกซอสปรุงรสพวกอาหารแปรรูป
พวกพวกวัตถุดิบพวกเครื่องปรุง
อันนี้คือ อืม อือหือ
ต้องบอกอ่านิดหนึ่ง Hesco นี่ไม่ใช่ Tesco นะ
ค่ะ
Hesco คือ H E S C O ประมาณนี้
ค่ะ
เฮ้ Hesco นี่เราอาจจะไม่คุ้นไม่คุ้นเคยป่ะครับพวกถ้าเป็นคอน sumer เป็นเป็นผู้บริโภคทั่วไปอย่างเราอาจจะไม่คุ้นหรือเปล่า
จริงๆแล้วเขาผลิตเอ่อพวกอาหารแปรรูปพวกซอสเนี่ยมามานานมากแล้วแต่อาจจะแบบผลิตในส่วนของธุรกิจของ บี ทู บี คือป้อนให้กับ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าร้าน chain store ทั้งหลายอ๋อคือแบบเรียกว่าผลิตไม่ได้มาวางจำหน่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือท้องตลาดให้เราซื้อกัน
อืม ใช่ค่ะอืมอือหือ
อ๋อ นี่แต่แค่จุดเริ่มต้นเราก็เห็นแล้วว่าไทยเบฟกับบุญรอดเขาเขามองกันคนละคนละมุมของอาหารใช่ไหมครับไทยเบฟเหมือนไปในเชิงแบบ ธุรกิจอาหารที่เป็นร้านอาหารแต่ว่าไทยเบฟเออแต่ว่าเออบุญรอดเขาไปในเชิงแบบเขาเรียกไง
อือฮึ
หลังบ้านอ่ะ
ก็คือหลังบ้านก็คือทำเป็นอาจจะเป็นเหมือนแบบธุรกิจที่เป็นแบบปรุงซอสปรุงรสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม อืม ครับ
อ่ะแล้วคือเส้นทางของไทยเบฟนะคะในส่วนของธุรกิจอาหารเนี่ยก็คือตะกี้ที่เราพูดกันแหละค่ะว่าคือสรุปแล้วเนี่ยไทยเบฟเนี่ยคือเขาจะใช้กลยุทธ์ในการขยายธุรกิจอาหารน่ะโดยการเข้าไปเน้นมุ่งเน้นการซื้อกิจการ
อืม
เชนร้านอาหารใหญ่
อ๋อจริงๆในในช่วงประมาณสิบปีที่ผ่านมานี่เขาซื้อเรื่อยๆเลยนะ
ๆใช่ค่ะอย่างที่เราเห็นกันก็คือมีเอ่อ เค เอฟ ซี
อ่า เค เอฟ ซีใช่เค
อืม
เอฟ ซี นี่คือยังไงนะครับหมายถึงว่ามันมี เอ่อเรียกว่าเจ้าของเดิมเขาขาย
เจ้าของเดิมก็คือยำเนสลอง
อ่า
ซึ่งมีคือก่อนหน้านั้นมีสาขาประมาณห้าร้อยกว่าสาขาได้มั้งคะ
ครับ
อือฮึแล้วก็เออมีมีอยู่สามรายที่เข้าไปซื้อก็คือมีเอ่อกลุ่มของไทยเบฟแล้วก็มีกลุ่มของ
ครับ อืม
ซี อาร์ จี Central แล้วก็มีกลุ่มของ
อาร์ ดี
อาร์ ดีอืม
เอ่อ Restaurant Development อืมอ๋อตอนนี้ตอนนี้พูดง่ายๆคือใครไปกิน
อืมอือฮึ
เค เอฟ ซี เนี่ย มีสามเจ้าของนะ
ใช่ค่ะ
ในแต่ละ ซึ่งสาขาที่เราไปกินอาจจะเป็นของใครก็ยังไม่รู้
แต่โดยมากแล้วถ้าเป็นในเซ็นทรัลก็ก็จะเป็นของเซ็นทรัลเป็นหลัก
อ๋อถ้าไปกินในในห้างเซ็นทรัล
อืม
ก็เซ็นทรัลก็คงดูแลอยู่แต่ว่าที่เหลือเขาอาจจะมีแบ่งแบ่งโซนกันในการขยายสาขาต่อไป
อืมอือฮึ อือฮึ ค่ะ
อันนี้คือ เค เอฟ ซีอืม
ค่ะอ่ะ เรามาดูกันธุรกิจของบุญรอดมั่ง
ครับ
บุญรอดเนี่ยการขยาย portfolio ของอาหารของเขาเนี่ยจิ๊กซอว์ของเขาคือว่าเอ่อทำธุรกิจอาหารนะตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำรูปแบบของการซื้อรูปแบบของการซื้อกิจการก็คือมีทั้งซื้อกิจการและการร่วมทุน
ครับ
อืม
ที่บอกว่าต้นน้ำถึงปลายน้ำก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เฮสโก้เนี่ยก็คือเป็นต้นน้ำอยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
อือหือ
แล้วมันมีไปถึงไหนอีกบ้าง
ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปนะคะก็คือมีทั้งแบบกลางน้ำแล้วก็คือปลายน้ำ
อืม
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อ่ะมามาดูถึงเอ่อเกมการบุกของไทยเบฟกันบ้างนะคะ
ครับ
ว่าปัจจุบันเนี้ยคือไทยเบฟเนี่ยมีธุรกิจร้านอาหารนะทั้งหมดถึงยี่สิบสามแบรนด์
เยอะจังอ่ะ
แล้วก็มีสาขาทั้งหมดหกร้อยยี่สิบ
มี
หกร้อยยี่สิบสาขาณปัจจุบันนี้นะคะ
ถ้ายี่สิบสามแบรนด์นี้ที่เรารู้จักกันมีอะไรบ้าง
ก็มีเอ่อโออิชิ
อะไรที่เป็นขึ้นด้วยโออิชิทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นของเขา
ใช่เป็นของเขาหมดเลยแล้วก็มีเอ่อ
<laughs>
เค เอฟ ซี ก็คือของเขาแน่นอน
อืม อันนี้เค เอฟ ซี บางบางสาขาแต่ว่าก็เยอะอยู่อ่ะเยอะอยู่อืม
อือหือ ใช่แล้วก็มีเอ่อมีร้านอาหารไทยแล้วก็ร้านอาหารอาเซียนซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ในส่วนของร้านอาหารไทยเนี่ยเขาเข้าไปซื้อกิจกิจการของ Spice of Asia ซึ่งมีทั้งหมดสี่แบรนด์
ครับ
ค่ะก็มีเช่นคาเฟ่ชิลี่เอ่อมีเอ่อร้านอาหารเสือใต้
อืม
แล้วก็มีแบรนด์หนึ่งก็คือเอ่อโซอาเซียน
ครับ
อือหือนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีเอ่อร้านอาหารสไตล์ตะวันตก
อืม
อืมชื่อว่าชื่อว่า
ว่ามี
High and Seed
นี่เรียกว่ามีเยอะเหมือนกันเนาะ
แถมยังมีร้านอาหารจีนด้วยนะคะ
อาหารจีนด้วย
ใช่ค่ะมีหนึ่งสาขา
อ่า ครับ
อ่ะฮะชื่อว่าม่านฟุยหยวน
อืม แต่ว่ารวมๆแล้วคือยี่สิบสามแบรนด์
ใช่
อืม
อืมค่ะ
หลังๆนี่เขาไม่ผมไม่ค่อยเห็นเขาซื้อแล้วเนาะเขาดูแบบเบาๆไป
ก็ยังคือแต่ยุทธศาสตร์ของเขาก็ยังจะมุ่งมั่นที่จะซื้อต่อเนื่องนะคะเพราะ
นี่เออครับ
อืมเพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยเออเขาต้องการที่จะแบบเป็นเบอร์หนึ่งในธุรธุรกิจอาหาร
ครับ
ในอาเซียนด้วยด้วยการใช้คำว่า Food เขาจะเป็น Food of Asia อือหือ
อืม เวลาเราได้ยินแบบว่าเราจะเป็นครัวไทยครัวไทยจะเป็นครัวโลกอะไรก็ว่าไปอันนี้คือ Food of Asia นี่คือยุทธศาสตร์ของเขา
อืม ใช่ค่ะ
อืมพอฟังดูอย่างนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกผมคือไทยเบฟเนี่ยมันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับไมเนอร์เลยป่ะ
ใช่ค่ะ
ไมเนอร์นี่คือ
ไมเนอร์ก็คือก็คือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในในส่วนของธุรกิจอาหารอยู่เหมือนกันซึ่งล่าสุดเนี่ยไมเนอร์ก็คือเข้าไปซื้อตัวบอนชอน
อะใครยังไงบ้างอืม ครับ อ่าอันนี้เป็นข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันที่เขาไปซื้อกิจการบอนชอนในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็คือนอกจากไมเนอร์จะมีบอนชอนแล้วเนี่ยคือเขาก็ยังมีเอ่อเดอะพิซซ่า
เดอะพิซซ่านะครับอืม
อ่าฮะ แล้วก็มีสเวนเซ่น
อืมไอติมเลย
แล้วก็มีซิตเลอร์
อ๋อนี่ก็เป็นแบรนด์หลักๆในห้างห้างสรรพสินค้าไปอ่ะต้องเจอสามสี่แบรนด์เนี่ยแน่นอน
อือฮึ ใช่ค่ะคือถ้าพูดถึงสเกลเรื่องการแข่งขันธุรกิจเนี่ยต่อไปเนี่ยไทยเบฟกับไมเนอร์เนี่ยคือศักยภาพของเขาอะการแข่งขันเขาจะสูสีพอๆกันเลยด้วยการที่แบบมีแบรนด์ใหญ่ๆอยู่ในพอร์ตพอสมควร
อืม ครับวันนี้เรียกว่าชนกันตรงๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ในในส่วนของธุรกิจอาหารนี่คือชนกันหมดเลย
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของอันนี้เรามามาในส่วนของบุญรอดกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างบุญรอดเนี่ยคือเออเขาประกาศชัดเจนเลยว่าเขาจะมารุกธุรกิจอาหารเนี่ยคือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถือว่าแบบว่าค่อนข้างแบบถือว่าออกตัวได้ช้าพอสมควร
อืม
อือฮึค่ะ
แต่ก็ยังแต่ก็ยังมานะ
คือเขาวางให้เป็นเออแบบหนึ่งในหกเสาหลักของเขา
อ่าเรื่องนี้เราเคยพูดกันไปแล้วใน
อ่า อือฮึ
episode ก่อนหน้านี้ของของเอ่อการตลาดตามสั่งก็คือเป็นเรื่องหกเสาหลักธุรกิจของสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นไปฟังหาฟังกันได้ครับไปฟังกันได้แต่ว่าหนึ่งในนั้นของเขาก็คือธุรกิจอาหารด้วยอืม
อืม ซึ่งเป้าหมายของในธุรกิจอาหารของบุญรอดเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะบอกว่าสร้างธุรกิจอาหารน่ะจากแบบครัวไทยไปสู่ครัวโลก
อ่าเมื่อกี้นี้ Food of Asia
อืม
อันนี้ครัวไทยสู่ครัวโลกนี่เองอ๋อ
อือฮึ ค่ะแล้วก็เรามาดูกันว่าบุญรอดน่ะเขาเขาวางจิ๊กซอว์ของเขายังไงกันบ้าง
ครับ
อือฮะก็คือเริ่มแรกเนี่ยเขาอะคือหลักๆอะคือตั้งแต่ทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำอยู่แล้วส่วนในส่วนของต้นน้ำก็คือมีมี Hesco Solution กับ Hesco Food ซึ่งสองตัวเนี้ยก็คือว่าจะผลิตซอสต่างๆออกมาเป็นวัตถุดิบต่างๆออกมา
อืม โทษจริงๆพูดถึงซอสนี่ผมนึกถึงซอสตอสเลยอ่ะเขาเป็นคนทำซอสตอสด้วยไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะจริงป่ะ
จริง
อ๋อนี่คือซอสของคุณปิติภิรมย์ภักดีเนี่ย
อ่าแต่จริงๆแล้วซอสตอสเนี่ยเขาเป็นจริงๆตอนตอนเนี้ยเขาเป็น Product Champion แล้วนะคะ
ยังไงครับ
Product Champion เนี่ยก็หมายถึงว่าเขามองว่าเป็น Product ที่มีศักยภาพที่จะสามารถที่จะทำทั้งตลาดในไทยแล้วก็ตลาดต่างประเทศ
ผมรู้ว่าเขาไปทำตลาดที่จีนได้ดี
อืม
คือคือไปที่งานที่ Impact Arena เมืองทองธานีคุณต๊อดนี่แหละเขามาทำอาหารให้กิน <laughs> เฮ้ยก็ดูโอเคเลยนะ
อืม
คือมันมีสารพัดซอสเลยอะซอสที่ทำกะเพราได้ทำนู่นทำนี่ได้ที่แบบไม่ต้องไปนั่งหาวัตถุดิบแต่ใช้จากซอสแล้วประหนึ่งเหมือนกับใช้วัตถุดิบจริงๆอะไรประมาณเนี้ย
อือหือ เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยคือนอกจากที่ปกติแล้วเนี่ยซอสตอสเนี่ยจะขายตามแบบพวกแบบซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นระดับพรีเมียมแต่ว่าด้วยด้วยยุทธศาสตร์ที่แบบว่าคือเขาอยากจะบุกจีนนะเขาก็เอาซอสตอสเนี่ยมาวางขายที่บิ๊กซีตรงราชดำราชดำริ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะแบบว่า
ให้คนจีน
ให้คนจีนมาซื้อ
อ๋อ
เป็นการปูทางสร้างแบรนด์
ครับก็เรียกว่าถ้าทำให้คนจีนได้ลองได้เข้าถึงได้ง่ายๆนะเพราะคนจีนมาไทยเยอะ
อืม
แล้วถ้าเขาชอบใจเผื่อกลับไปจีนแล้วเขาจะได้ซื้อซอสตอสกินอืม
ใช่ค่ะอ่ะฮะ
อ่าอันนี้คือต้นน้ำใช่ไหม
อ่ะ ต้นน้ำ นอกจากนี้แล้วเนี่ย คือเขาก็ยังเข้าไปร่วมทุนกับบริษัทเอเชียโกลเด้นไลท์ซึ่งเป็นผู้
เป็นใครครับ
เป็นผู้ผลิตข้าวถุงพันดี
อ๋ออันนี้เคยเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตพวกข้าวพันธุ์ดีใช่ไหม
อืม อือหือ อืมใช่
อืม
ก็สังเกตได้ว่า คือบุญรอดเนี่ยจะจะซื้อกิจการที่เป็นแบบพวกวัตถุดิบอะ
อ๋อเป็นข้าวเป็นซอสเป็นเป็นตัววัตถุดิบของอาหารเป็นหลักมากกว่า
อืมใช่อ่าฮะค่ะแล้วก็ส่วนธุรกิจอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเป็นโลจิสติกก็เข้าไปร่วมทุนกับลินฟ็อก
อืม ครับ
อือฮึซึ่งไอตัวคือภายใต้ชื่อ b e b Chain Logistics เนี่ยก็คือจะขยายเอ่อจะเป็นเป็นโลจิสติกระบบโลจิสติกที่จะขยายทั้งอาเซียนแล้วก็ในไทยด้วยอะไรประมาณเนี้ยในอนาคตที่เขาวางเอาไว้
อืม อ๋อเป็นโลจิสติกที่จะขนส่งผลิตภัณฑ์เนี่ยไปได้ทั่วอาเซียนเลย
อืมอือหือแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ล่าสุดที่เป็นข่าวกันก็คือว่าเขาก็ก้าวเข้าไปซื้อกิจการของบริษัท
อืม
ที เค Restaurant
ครับ
ก็คือเป็นของซันโตเฟ่
อ่าที่เป็นรูปหัวรถจักรหัวรถไฟสักอย่างหนึ่งโลโก้ประมาณนั้นซานตาเฟ่
อืม ใช่ค่ะ อืม
ที่คล้ายๆขายคล้ายๆสเต็กหรือว่าอาหารที่มันดูแบบตะวันตกหน่อยๆ
อืม อือหืออือหือ
อืม
แต่
อ่ะฟังดูแล้วที่ผ่านมาเหมือนเหมือนกลยุทธ์เขาจะเป็นเน้นไปทางอ่าต้นน้ำมากกว่าแต่สุดท้ายเขาก็ซื้อซานตาเฟ่มันเป็นปลายน้ำแล้วนะเพราะเป็นร้านอาหารแล้วทำไมครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามอยู่ถ้าถามจริงๆแล้วว่าบุญรอดเนี่ยเขาก็มีธุรกิจแบบเออปลายน้ำอย่างเช่นแบบ เอส สามสิบสาม มีฟาร์มดีไซน์แต่ว่าด้วยจำนวนสาขาที่แบบไม่ได้มีเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม เอ๊ะสามสิบสามนี่ให้ความรู้สึกเหมือนไปนั่งจิบเบียร์ฟังเพลงมากกว่า
อันนั้นก็คืออาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นที่ test เบียร์ของเขาอย่างเช่นเหมือน craft beer ที่แบบที่เขาจะออกมาอันนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็เช่นเดียวกันกับการที่เขาเขามาซื้อเอ่อซานโตเฟ่เพราะซานโตเฟ่เนี่ยด้วยจำนวนสาขาที่มีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดสาขา
อืมอืม ครับ ครับ โอ้เยอะนะ
ความ ความหลากหลายของของสาขาที่มีอยู่ทั่วเนี่ยคือเขามองว่าเอ่อตัวซานโตเฟ่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบแหล่งในการ test เอ่ออาหารพวกพวกเครื่องปรุงรสต่างๆที่เขาจะออกมา
อ๋อคือใครไปกินซานตาเฟ่นี่เหมือนต้องไปลองเมนูใหม่
อืม
ถ้าดีแล้วเดี๋ยวเขาจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมา
ใช่
ไปลองกันได้ก่อนใครอยากลองของใหม่ๆแปลกๆไปซานตาเฟ่อาจจะได้ลองก่อนใช่ไหม
อืม ก็เหมือน ใช่ค่ะอืมซึ่งพอพอพอ
อืม
test แล้วเงี้ยคือพอผู้พอผู้บริโภคถูกใจเงี้ยเขาอาจจะแบบพัฒนา product ใหม่ๆออกมาวางขายในตลาดอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิด test แล้วไม่มีคนสั่งอีกเลยก็รู้ว่าอ๋ออาจจะไม่ตรงใจคนไทยอะไรอย่างนี้
อืมอันนั้นอาจก็จะอาจจะไม่อร่อยนะคะ
<laughs> อ่ะแล้วยังไงต่อครับ
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยยุทธศาสตร์ของของทั้งสองคนน่ะถึงแม้ว่าจากเบียร์เป็นคู่ชกกันน่ะแต่ว่าเส้นทางการเดินอาหารเนี่ยในในธุรกิจของอาหารเนี่ย
ครับ
อาจจะมีความแตกต่างกันเพราะว่าคือไทยเบฟเนี่ยมองถึงการขยายพวกเออ
อืม
chain ร้านอาหารใหญ่ๆมากกว่า
ครับ
ในขณะที่ตัวบุญรอดเองเนี่ยอาจจะมองในเรื่องของการที่แบบไปพัฒนา product พวกอาหารแปรรูปพวกซอสปรุงรสต่างๆออกมาเพื่อจะแบบปั้นอาหารปั้นพวกซอสปรุงรสต่างๆอ่ะไป
อืม
เจาะทั้งตอบ เป็นครัวไทยสู่ครัวโลก
อืมก็ฟังดูเหมือนกับว่าบุญรอดเน้นความพัฒนาเป็น Product แล้วก็อาจจะออกไปส่งออกไปขายอะไรก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าเป็นไทยเบฟเขาจะเน้นไปเป็นร้านอาหารเลยมากกว่า
อืม อืม
แล้วทำให้เขาชนกับไทยกับไมเนอร์เต็มๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่ง
อย่างนี้ฟังอยู่อย่างเงี้ยเรื่องไมเนอร์นี่น่าสนใจ
ค่ะ
ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวให้พี่แจ๊ดมาเล่าเรื่องไมเนอร์ให้ฟังบ้าง
ใช่ค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาคุยถึงเรื่องเส้นทางของไมเนอร์ในธุรกิจอาหารกันดีกว่าค่ะ
อืม อืมแล้ววันนี้นี่สำหรับวันนี้นี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีวิเคราะห์ไหมว่าการที่เขาไปลุยตลาด อาหารของไทยเบฟกับบุญรอดเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงอะไรหรือมันมองให้เห็นถึงโอกาสยังไงในธุรกิจนี้บ้างครับ
คืออะธุรกิจอาหารเนี่ยยังไงคือคนก็ต้องกินอยู่แล้ว นั่นนั่นคือเป็นโอกาสที่แบบว่าเขาจะทำให้ธุให้ธุรกิจของเขาอะเติบโตไปได้อืม
อืม
แล้วก็คนทั่วโลกอะก็กินอาหารกันหมดมันก็เป็นทั้งโอกาสทั้งในไทยแล้วก็ประเทศไทยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมองถึงทั้งโอกาสที่จะขยายไปตลาดต่างประเทศด้วย
อืมแล้วยิ่งที่สำคัญคือชื่นขึ้นชื่อว่าอาหารไทยนี่ก็ขึ้นชื่อดีอยู่แล้วนะมีชื่อที่ดี ในตลาดโลกอยู่แล้วด้วย
จริงๆแล้วคืออาหารไทยเนี่ยคือแบบติดอันดับแบบประมาณ top five ของแบบอาหารที่แบบคนทั่วโลกนิยมอยู่แล้วด้วยซ้ำ
ครับ
มันก็เป็นโอกาสมากมายมหาศาลสำหรับทั้งสองแบรนด์ทั้งสองค่ายนี้
อืม ครับผมก็นี่แหละครับคือเรื่องราวของธุรกิจอาหารของทั้งสองแบรนด์นี้ อย่างที่บอกครับเดี๋ยวโอกาสหน้ารอฟังได้เลยเดี๋ยวเราเอาเรื่องของ Miners รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องแบรนด์อื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ